มึงมองหน้าอยู่เหรอเจ
อืมใช่ปะมองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยของแม่เรานะ
เอาอีก
กูเป็นผู้หญิง
เออวะ ไอ้เหี้ย
จบ
ลูกสะใภ้อะเหรอ
ฮอนครูมึงมีแฟนยังวะ
บอสจะจีบผมเหรอ
มึงมีอะไรดีให้กูจีบกูถามก่อน
ไม่มีอะไรดีนอกจากคำพูดที่แพรว
มึงไม่บอกว่าหน้าตาด้วย
ๆเออหน้าตาด้วยก็ได้
มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีก
เอาอะมัน
กูอยาก
retrain มาดีแล้วเนี่ย
เทนมาดีคนนี้เทนมาดี
อ่ะ มีอะไรอีก
มีความไว้เนื้อเชื่อใจได้
ไปเนี่ยเชื่อใจอะไรอีก
ใช้ได้ทุกอย่าง
มึง มึงเดิน มึงเดินเข้ามาดิถ้างั้นอ่ะ มึง มึงเดินเข้ามาหากูดิ แล้วมึงลองมาจีบกูดิ แล้วทำให้กูเขินดิ
ทู
มึงทำให้กูเขินดิ
มา
มา
ทู
ทูอุ้มนี้ไม่มึงไม่ต้องเดินแต่กูเดินเอง นี่มันจะมีบั๊กอยู่นี่ไงล่ะ
นี่
เอ้าเฮ้ยประทุมจะวางกูทำไม
ถ้าชนกู ถ้า ถ้าชนกู ถ้าชนกู กูจะให้มึงกลับไปที่เดิม
นี่มานี่มานี่กูช่วยกูกูช่วยมึงเองมามาเอาเดินดิ
แค่นะไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
มึงชนกู
ผมไป
เอาแล้วมึงไปแทกบอสทำไมอ่ะ
เฮ้ยยังยังไม่ชนยังไม่ชนในจอผมยังไม่ชนตามมันไม่ตรงกัน
ตามึงเหล่เหรอ
อ่ะงั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่
เบรก
อ่าผมขอทึกแป๊บนึงไปปิดห้องก่อนเขินแม่
มันต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะ
retrain มาดีวะ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมินไนครับ
คุณมิดไนท์มีสองร้อยผมเยอะไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่อะครับ
แค่สองร้อยพอครับ
เอาแค่นั้นเหรอ
ใช่เอาแค่นั้นไม่อยากขอมากกว่านั้น
เพราะว่า
เอ่อลืมไปแล้วเมื่อกี้จะเล่นอะไรลืมไปแล้ว
แบบนี้ไม่ได้นะ
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ผมเล่นพี่ผมเล่นพี่เอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สอง
สี่วิ
มีเวลาสิบสามวิ
ขอยืมสองร้อยได้ไหมครับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียอ่ะขอขอยืมสองร้อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมผมไม่อยากขอมากกว่าหนึ่งพันอ๋อนั่นเนี่ย
อ่ะ มึงบอกว่ามึงจะจีบกูใช่ปะมึงเดินมา แล้วก่อนเนี้ย กูอารมณ์เสีย มึงทำให้กูอารมณ์ดีๆ มึงลองดู
โอเคครับได้ได้ได้ชื่อมิดไนท์ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณมิดไนท์เก่งภาษาอังกฤษไหมครับ
ลองไหมอะครับ
อย่างภาษาอังกฤษนี้ได้ทุกคำ
ได้ครับ
พอดีว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอะครับ อยากให้คุณมิดไนท์สอนอะ
ไม่ไปเรียนเหรอครับ
อย่างคำ อ๋อแล้วแล้วคุณมิดไนท์สอนผมไม่ได้เลย
อ้าว อยากเก่งก็ต้องไปหาคุณครูเดี๋ยวครับ
แล้วคุณมิดไนท์เป็นคุณครูให้ผมไม่ได้เหรอครับ
เป็นไม่ได้ครับ เป็นหัวหน้าแก๊ง
ก็เป็นหัวหน้าแก๊งไปด้วยเป็นคุณครูไปด้วยครับ
จะให้สอนเรื่องภาษาอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาภาษาก่อน
อ่าฮะ
ผมอยากได้คำง่ายๆอ่ะ
อ่า easy ครับ
อย่าง ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมอยากได้คำที่พูดง่าย ๆ อย่างคำว่าผมรักคุณอย่างเงี้ย
เราเรียนโรงเรียนไหนอะครับ อนุบาลที่ไหนอะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้คำว่า
ผมเพิ่งออกมาจากป่าครับผมเพิ่งออกมาจากป่า
เพิ่งออกมาจากป่าเหรอครับ
ครับ
แล้วทำไมไปอยู่ในป่าครับ
อยู่ในป่ามันสงบดีครับ ได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งสารสัตว์
แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงอะครับ
ผมอยากรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้สื่อสารเนี่ยครับ
ภาษาคนก่อนไหมครับ ถ้าเพิ่งออกจากป่า
เกิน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 จริง เอาภาษาอังกฤษก่อนครับ
ได้ครับ
ผมรักคุณอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงครับ
I love you ครับ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
เพิ่งออกจากป่าจริงๆนะครับขนาดภาษาคนการสื่อสารยังไม่รู้เรื่องเลยครับตอนเนี้ย
เออ
นี่ก็บอกว่าให้สอนไม่ใช่เหรอ
โอเคยอมแพ้ไปละ
ใครจะจีบก็จีบเถอะ
มีใครอยากจีบอีกเปล่า
มันไม่มีซอกให้กลับแล้วอ่ะ
ต่อแถวท้ายสุดไง
ให้ตั้งเจจิแล้วครับบอสผมว่า
มุกจีบแบบนี้มันไม่ smooth ป่ะขอคนที่ smooth กว่านี้ได้ไหม
เจจิครับเจจิ
สวัสดีครับสุดสวย
เดี๋ยวครับสวัสดี
เออไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมินไนครับ
แต่ผม miss you นะครับ
หมายถึงคิดถึงใครครับ
เออไม่มีอะไรครับ
เป็นผมผมยอมแพ้แล้ว
มึงเข้าไปจีบเขามึงจะบอกว่า
อันนี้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 มันตึงตึงเกินอ่ะปกติมันลื่นไหล
ใครตึงหมายถึงว่ามึงไม่กล้าจีบกูใช่ไหม
ใช่มันตึงเกินบอสอ่ะ
อ่า
ไม่กล้าหยอด
แต่มุกเมื่อกี้ผ่านอยู่นะแต่มึงต้องเล่นกับเขาแบบว่าสักพักหนึ่งอะถึงจะเล่นได้นะไม่ใช่แบบว่ามึงเจอกันปุ๊บมึงจะมิดยูเลยนะกูงง
โอ้โหไปไปประเทศอิสราเอลแต่ว่าหยอดนี้ได้ทุกคนอ่ะ
จริงเหรอ
ถามป้า
ได้มิดด้ามมาดิเฮีย
โอ้โห
กูลองไปได้ไหมกูอยากมีคนหยอดกูว่ะ
ว่าแต่ว่าแต่คุณมิดไนท์พอไปได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
ความสัมพันธ์ของเราครับ
ทำทำเฮียอะไร
ดูไม่จริงจังเลย
คือคุณเข้ามาเล่นๆปะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ครับผมเข้ามาจริงจังครับไม่บอสบอสต้องเล่นกับผมดิ
อ่ะอ่ะอ่ะมามา
บอสเดี๋ยวบอสตอบมาได้นะผมถามอะไรไปอ่ะ
อือหือ
พอพอพอไปได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
ลดลดลด
ครับ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมพร้อมยังครับสวย
หมายถึงความสัมพันธ์ของเราอะครับพร้อมหรือยัง
ๆโอ้ย
ชี้อะไรอ่ะเพื่อน
อ๋อชี้คนนอกอ่ะ
เจ
ว่าไงครับบอส
มุมมันโคตรเสี่ยวอ่ะ
โหมองหน้านี่มีอะไรป่ะครับเนี่ยมีอยากมีเรื่องหรือว่ามีใจอ่ะ
มึงมองหน้าอยู่เหรอเจ
อืมใช่ปะมองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยของแม่เรานะ
กูเป็นผู้หญิง
เออวะไอ้เหี้ย
ลูกสะใภ้อ๋อเหรอ
พูดผิดงี้ search เน็ตไปเนี่ย
พอดีว่าผมเบื่อแล้วครับเพลงที่มีงูอ่ะอยากมียูอยู่ข้าง
ว่า search เน็ต
ไม่ search ครับไม่มีอ่ะ
มึงจีบแบบ smooth ได้ปะไม่ต้องเล่นมุกกับกูอ่ะ จีบยังไงก็ได้ให้กูยิ้มได้อ่ะ
มึงจีบเป็นคำพูดดิไม่ใช่มุกดิ
มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
ไม่เหมือนตรงไหน
ไม่ไม่รู้อ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองจีบอ่ะที่ไปจีบคนอื่นนะเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเข้าใหม่
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ทราบว่ามาใครครับเนี่ย
ไม่ได้ลืมตาเหรอครับมาจีบอะ
ความรักของคุณมันบังตาเราอยู่อ่ะเรามองไม่ค่อยเห็น
รักเราแล้วเหรอ
ผมบอกว่าความน่ารักครับตกหน้าไปนิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยถอนหายใจทำไมอ่ะ
มึงยังสู้ต่ออยู่เหรอ
ไม่ต้องพยายามละช่างมันเถอะ
เออ
ให้กูช่วยไหม
เนี่ยบอสลองไปจีบ
เอาดิครับบอสเอาเลยครับ
บอสต้องโชว์แล้ว
ใช่ต้องโชว์
ได้เดี๋ยวกูโชว์เองใครอยากจะโดนกูจีบอ่ะเดี๋ยวกูจะไปจีบให้มึงเหรอ
พี่มอลลี่เนาะ
มึงเหรอบอลลี่
มามามาจีบผมนี่มา
ได้ได้ได้
อ่ะสมมติอยู่บนเรือยอชต์
กูขับเรือให้อ่ะ
ปกติกูจะไม่จีบผู้ชายก่อนนะไม่จีบเลยไม่สนด้วย
อืม
อ่ะแต่กรณีนี้ทำให้ทุกคนในแก๊งดูสวัสดีครับสุดหล่อ ยืนทำอะไรครับเนี่ย
ดูบุหรี่ครับ
มีอีกไหมครับ
มีอะไรอะครับ
หมายถึงบุหรี่ละครับ หรือจะให้ตอบว่าความน่ารักอะครับ
อ๋อผมว่าบัวเหนียวครับ
งั้นแบ่งได้ไหม
บุหรี่ละครับ
หมายถึงแบ่งใจให้เราบ้างได้ไหมจะให้ตอบแบบนี้ปะ
แล้วแต่คุณผู้หญิงเลยครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มอลลี่ครับ
อยู่แก๊งไหนครับ
ไดมอนด์โจครับ
ตอบดีๆนะไอ้สัสตอบดีๆนะ
ฮาเลม ฮาเลมครับ
ครับ แล้วมายืนอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอครับ
ก็เหงาครับ แต่ไม่อยากไม่ไม่มีใครมายืนกับผมเลยครับ
ทำไมอะครับ ไม่เปิดรับเขาเข้ามาเองหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่นี่นานยังครับ
สักพักแล้วครับ
อันนี้คือให้กูเข้าหามึงเต็มๆมึงจะไม่ถามเหี้ยอะไรกูเลยว่างั้น
อ้าวเออก็พี่ทำกับน้องผมแบบนั้นอ่ะ
จริง
กับเพื่อนผมด้วย
โดนแก้แค้นนะป่ะเนี่ย
ไอ้ครูดูเหมือนมึงแค้นนะน้อง
ไม่ไม่ผมไม่ได้แค้นพี่ผม
ก็ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ ก็กูถามมึงไปแล้ว เนี่ยมันก็คือประโยคคำถามปะ
มัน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 ต้องไปเมืองอินเลียวครับ เป็นการทดสอบที่แท้จริง
วันนี้แหละกูจะไป
โอเค ไปด้วย
มอลลี่เราได้ไปปะวะ
ไป
ไปด้วย
ไม่เดี๋ยวรอรับฟังมีเรื่องให้มอลลี่รับฟังแน่นอน
เอาจริงนะ เมื่อกี้คือไม่เคยจีบผู้ชายก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าจะถามอะไร
เนี่ยเนี่ยคนนี้สาวเยอะเนี่ยเขาน่าจะจีบเก่งเลย
คนไหน
ทิมเปอร์เจครับอุ้มไม่พักเลยอะแต่ละวัน
ใช่หรอ
ใช่เมื่อวานหัวชมพูวันนี้หัวหัวม่วงอะ
ไม่ใช่ไม่พักไม่ซ้ำด้วยพี่
เปลี่ยนสีหรือเปล่า
คนละหน้าเลยครับ
คนนี้ครับ
มันหลอกสีครับไปเนี่ย
โอ้
ต้องโชว์แล้วจริงๆกิวการแบบ
อ่ะโชว์ดิโชว์ดิ
มันมัน
เข้าหา
เป็นมันเป็นอิทธิพลมาจากทรงผมตอตติเว้ย
โอ้
ที่เพื่อเจมันชอบบอกว่าเวลาเจอสาวบอกของมันเท่าแขนนะมันบอกเงี้ย
เออ
สาวก็เลยติด
ไม่ไม่ไม่ผมมันไม่ได้เล่นมุกไม่ได้หยอดอะไรเลย
แต่ว่ามึงเดินเข้าไปหาสาวใช่ไหมมึงก็บอกผมผมเท่าแขนนะครับสนใจเปล่ามึงบอกเงี้ยแขนมดหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนแหลม
ไอ้มันแหลมเท่าทรงผมเลยวะ
ใครแหลมใครแหลมเหมือนผมเลย
ไปแค่ทรงผมกูก็แหลมพอแรงแล้วบอกไม่ต้องแหลม
เออถูก
โดดเดชนะเราอ่ะ
ผมเท่าแขนนะครับสวยๆบอกเงี้ย
เออเดี๋ยวกันกูอย่าเอาดิที่บางบอกไอ้เหี้ย
อะไรกูไม่ได้พูด
โอเคเรื่องครับผมไม่ได้หยอดครับ ผมแค่ถามเรื่อยๆผมก็แค่อุ้มเขาอะครับเขาก็ติดผมเลยอะผมไม่รู้ว่าผม
อุ้มได้เลยเหรอวะแค่นั้น
ใช่
อ๋อคืออุ้มปุ๊บได้ปั๊บ
ใช่ครับ วันนี้ผมเพิ่งแบกกลับมาที่นี่ครับ คนหนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไปอุ้มที่ไหนมาเนี่ย
อ่าเพื่อนบ้านครับอำเภอเพื่อนบ้านครับ
อำเภอไหนวะ
เอดีครับเอดี
อ๋อ ตกใจนึกว่าป่าตอง
ไม่ครับไม่
อ่ะ ปกติเราจีบสาวเราจีบยังไง
ของผมเท่าแขน
แขนมดหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนแหลม
อย่าแหลมแหล
แหลมอีกแล้วอ่ะ
คนแหลม
อ่ะไม่ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ผมทำอย่างนี้นะครับ
พูดว่าอะไรวะเจจิ
ผมจะไม่พูดก่อนครับ เพราะผมจะไปจ้องหน้าเขาก่อนรอให้ผู้หญิงเขาถามว่าจ้องหน้าทำไมอะครับ
มองหน้าทำเหี้ยอะไรเงี้ย
เอาเอาอะไรจ้องเอาอะไรจ้อง
เอาตาดิเฮียไม่ที่จ้องไม่ได้ถามมันดิเฮีย
สวัสดีครับผู้หญิงผมขอผมเท่าแขนนะครับ
พอกลับละ
มอฟฟินจีบสาวเป็นปะเนี่ย
จีบไม่เป็นนะ
อ้าว
วันรีเทนนี่
ต้อง train แล้วล่ะ
ชิงธงมาอีกแล้ว
อยากได้ธ งจังเลย
ชิงธงอีก
พอเถอะ
มาฟินก็เข้าไปบอก
บางอย่างอื่นบ้าง
บังอันนี้ไม่อันนี้ไม่ไอ้บังไม่ได้เปิด
พี่ลีโอเปิดป่ะน่ะ
นายกตีกันแล้วล่าสุด
มอฟฟินจีบสาวไม่เป็นเลยเหรอ
ได้นะครับ
แต่แต่เหมือนพี่มอลลี่จะมีมุกหนึ่งนะผมว่า
ขยันส่งจริง
เดินเหลี่ยมมากพี่มอลลี่เล่นดิใหญ่มันก็ส่งมาละ
อยากอยากเห็นมือซ้ายจีบสาวครับ
ผมอยากเห็นพี่วินจีบสาวอ่ะ
ใช่ใช่มือซ้ายมือขวาแบบแบบจีบให้ดูหน่อยได้ปะ
เออจะว่าไปเดี๋ยวนี้พี่วินผิวเกรียมๆขึ้นเนี่ยไปทำอะไรมา
ตากแดดมาช่วงเนี้ยทำงานหนัก
ลงลงรักษาพัทยาไง
เอาดอกกลางทะเลทราย
โอ้โห
หน้าโรงพยาบาลอ่ะพวกมึงเห็นปะ
เห็น
นี่แหละกูเลยเคารพเขาเป็นพี่ไง
โอ้โห
เรื่องนี้แหละ
กับใครก็ได้แต่ไม่ใช่น้องกูอ่ะแค่นั้นแหละ
มอลลี่กูโดนอีกแล้วเนี่ย
มึงแหลมมาพี่
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มาอยู่ครับ คนหล่อประจำแก๊ง
ครับว่าไงครับครับ
จีบสาวเป็นไหมครับ
โอ้ยผมไม่ได้เล่นมุกจีบอะดีครับ
อ่ะปกติจีบยังไงอะครับ
จีบไม่ได้ครับเมียห่วง
ไม่ก็ตามสถานการณ์ครับ ส่วนใหญ่จะร้องเพลงเอา
วายูจีบผู้หญิงเก่ง
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก็เผื่อแบบว่าเมียให้มีเมียสองคนไง
จริงก็วันนั้นบ่นอยาก
เออ
ไอแปดสามที่นั่งจะได้
ไอยูแล้ววัน
เออ
แล้ววันนั้นที่มึงบอกว่าไปกินแซลมอนที่บ้านเราไหมนี่คืออะไรอ่ะ
อืมอืมแซลมอนเราสดนะหอมอร่อย
ปกติไม่ได้เอา
หวาน
เอาหัวล่อดิเอาแมวล่อมากกว่า
โอ้โห
โอ้แมวมีกี่ขา
แมวมีสองขา
แล้วอีกสองขา
สองขาเป็นแขนไง
แมวที่ไหนมีแขนมาอยู่
โอ้โหแมวชื่อแซลมอนครับ
แมวตัวนี้ดุไหม
ผมน่ารักด้วยนะเรามาดูแมวที่ห้องผมไหมอะ
โอ้
เชิญชวน
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
โดนโดนเอา
ไหลยาวไหลไหลยาวเปล่า
โดนด่าเด้อ
แมวแมวแมวตัวใหญ่ป่ะครับ
นิดเดียว
ฮะ
ซ้ำดิ
พอดี
แมวตัวใหญ่เปล่า
พอดีครับกำลังน่ารักครับ
เฮ้ยมุกมุกนี้ไม่ได้ต้องมุกไอ้บังไปดู Netflix ห้องเราเปล่า
กูไม่เกี่ยวดิสัตว์
บังอยู่ไหนเนี่ย
พอสาวไปแบบว่าสาวสาวมาดู Netflix เลยอะ
ดูอะไรวะ
ให้กูพูดเหรอ
โอ้ยแก๊งอะไรตีกับโอจีอะ
โอจีนี่สูตรสีอะไรวะ
สูตรขาวดำครับ ขาวครึ่งหนึ่งสีดำครึ่งหนึ่งเหมือนทำสูตรไม่เสร็จอะ
ไม่เขาอาจจะแบบสุดทูโทนก็ได้เว้ย
ไม่ครับเขาเป็นสูตรสูตรทางม้าลายไว้ข้ามถนน
เออแก๊งทำสูตรไม่เสร็จ